สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับเค้กค่ะทุกคน เป็นเค้กสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะคะ ดูสิมันน่ากินมากเลย เป็นเค้กครีมสดนะคะ ข้างในเป็นไส้เป็นไส้มะพร้าวนะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะจะสั่ง ล่วงหน้ามาเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นโอกาสพิเศษแล้วกันนะคะ ก็คือ วันนี้เป็นวันเกิดของเตยนะคะ ก็เลยจะกินเค้กโชว์ทุกคนแล้วนะคะ แบบ เจ้าเนี้ยอร่อยมาก เราก็จะกินให้ทุกคนแบบดูว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงอะไรจริงนะคะไปกินกันเลยดีกว่า บอกกันด้วยน้ำก่อนเลยนะคะคลิปนี้ คือเค้กมัน ครีมสด คำใหญ่ๆเลยค่ะ ข้างในเป็นไส้มะพร้าว โอ้อร่อยมาก อร่อยจริงๆทุกคน ให้ทุกคนดู ตัดยังไงดีไม่ กินของครีมสดนี่คือแบบ มันเข้ากันมากเลยอะค่ะ ข้างหน้าแหว่งนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้สวยมากเพราะเมื่อกี้จะตัดให้ทุกคนดูใส่มะพร้าวข้างในนะคะ คลิปนี้คือปากจะมอมนิดนึงนะคะ ใครชอบกินมะพร้าวบ้างคะ ขนาดหนึ่งปอนด์นะคะเค้กก้อนนี้ ไม่เยอะอะไรนะคะ อาจจะดูเละเทะนิดนึงนะคะ ขออภัยล่วงหน้าเลยนะคะ ปากอาจจะแบบดูเดียวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด เปิดมาก ความไส้มะพร้าว อันดีมาก ครีมก็จะไม่ให้เลย ข้างหน้านะคะมีท็อปปิ้งใต้ป้ายนี้มีมีมะพร้าวด้วยนะคะทุกคน เอากินแป้งเกิดเลย มันมาก มันมันมัน กินไปกินมาเริ่มเลี่ยนนะ กินไปกินมาแอบเลี่ยนเหมือนกันนะคะทุกคน โอ้ไม่ไม่เคยกินเค้กแบบปอนเดียวเลยจริงๆจังๆเลยนะคะ ไม่เคยอะค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะทุกคนที่มากินแบบ แบบนี้ให้ทุกคนดู นี่คือวิปครีมหวานนะเนี่ย ไม่น่าจะถึงครึ่งหนึ่ง เริ่มแล้วทุกคน ไม่น่าจะต่อไหว ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าจะหมดนะคะ เพราะว่า มันเลี่ยนนะอาจจะติดผม ปกติเราเป็นคนชอบทานเค้กมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแบบ ทานแบบแค่ชิ้นเดียวอะเป็นแบบชิ้นที่แบบเป็นสามเหลี่ยมอะทุกคน มัน โอเค อันนั้นกินได้ กินเค้กกาแฟช็อกโกแลตนั่นนู่นนี่ได้หมด แต่พอแบบมากินแบบบอลหนึ่งจริง โอ้ มันเหมือนจะไม่ไหว เหมือนจะกินไม่ได้ เอ๊ะ มันยังยังไงคะทุกคน เดี๋ยวนะ เห็นชัดไหมคะ ไส้มันแบบมะพร้าวเยอะมากทุกคน คือแบบ เอ๊ะ จะกินไหวไหม คือแค่ไส้ก็แบบอัดแน่นเวอร์ ร้านนี้นี่คือ recommend เลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบทานเค้กที่แบบ ไม่ไหว ไม่ชอบทานเค้กที่มันหวานมากนะคะ ไม่ มันไม่หวานเลยอะ น่าจะไม่หวานเลย แต่คือจะไม่ค่อยชอบทานหวานนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันพอดี แต่ถ้าใครชอบทานหวานนี่อาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะมันเป็นเค้กมะพร้าวครีมสดนะ มันอาจจะมีความเลี่ยนนิดนึง คือปกติอะบางทีเลยก็เขี่ยทีครีมทิ้งแล้วกินแต่ไส้ขนมปังนะคะ ไม่ใช่ อืม ไส้ในที่เป็นขนมปัง โอเค ถูกต้อง พูดถูกแล้ว มันจะไปต่อไม่ไหวจริงๆ วันนี้นะคะ ก็คือพอแล้วค่ะ กินไม่ไหวแล้วนะทุกคน เพราะว่าทุกคนมันเลี่ยนมากเลยอะ มันเลี่ยนแบบ กินไปประมาณ ค่อนปอนด์ เขาเรียกว่าครึ่งปอนด์แล้วกันค่ะ โดยประมาณนั้นนะคะ คือวันนี้บอกเลยค่ะว่า กินไม่ไหวแล้ว เพราะเนื่องจากว่า ก่อนที่เราจะมาทานเค้ก เตยทานข้าวมาเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบ ยังไงอย่าลืมช่วยกด subscribe กด เปิดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะทุกคนค่ะ Happybirthday to me เย้ บ๊ายบายค่ะ